นี่นะคะเป็นไก่เขาใหญ่นะคะเพิ่งออกจากตู้เกิด วันแรกเลยนะคะ ให้ดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะมีหลากหลายสีนะคะมีสีน้ำตาล สีเหลืองสีดำสีเทานะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่ ได้ออกมาสูดอากาศภายนอกนะคะ ให้ดูนะคะเป็นลายแบบนี้ก็มีนะคะพันธุ์เขาใหญ่ของเรา ตัวใหญ่เลยนะคะ แข็งแรงและสมบูรณ์นะคะไข่เนี่ยแทบออกทุกใบเลยนะคะไม่มีใบไหนที่ไม่ออกเลยนะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เด็กๆแข็งแรงมากค่ะ ไก่เขาใหญ่นะคะจะใช้เวลาฟักไข่นะคะ ทั้งหมด 19 วันนะคะจะเกิดก่อนไก่ปกติทั่วไปนะคะ แม่ไก่เนี่ยจะให้ไข่ดกนะคะปีละ 250 ใบขึ้นไปนะคะแล้วเฉลี่ยเนี่ยให้ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ด้วยนะคะ นี่คือกระโดดกันออกมาแล้ว ตัวข้างใต้ก็มี อ่ะไป อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยลายๆ ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกฝั่งนึงเนาะทุกชั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกระบวนการนะคะคัดแยกไข่นะคะแล้วก็ลูกเจี๊ยบออกจากกันนะคะแล้วก็นับนะคะแล้วก็ส่งสู่ ฟาร์มเขาใหญ่นะคะ เด็กๆเป็นไงคะน่ารักไหมเอ่ย